เกมเศรษฐี สอง Meta World เป็นเกมที่สนุกแบบเซอร์ไพรส์ผมมากในแบบที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อนครับ วิดีโอนี้ก็เลยเอาประสบการณ์การเล่นมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง แต่ว่าทั้งนี้ผมจะเล่าเฉพาะใน part ของเกมกระดานเท่านั้นนะครับ เพราะคิดว่ามันคือ core gameplay ที่ผู้เล่นทุกคนสามารถเข้าไปเพลิดเพลินกับมันได้ อย่างแรกที่ต้องบอกก่อนก็คือผมไม่เคยเล่นเกมภาคแรกมาก่อนนะครับ นี่จึงเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมได้เล่นเกมเกมนี้ เกมเศรษฐี สอง Meta World ในตอนเริ่มเล่นนั้นตัวเกมจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สร้างตัวละครของตัวเอง ซึ่งเราสามารถปรับได้ทั้งหน้าตา ทรงผม เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย โดยในตอนแรกก็จะมีตัวเลือกไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเราสามารถปลดล็อกได้ในภายหลังด้วยการทำ challenge แล้วก็ใช้เพชรในเกมเพื่อซื้อชุดเสื้อผ้าที่เราชอบ ข้อดีก็คือการแต่งตัวละครจะทำให้ผู้เล่นที่แข่งกับเราได้เห็นตัวละครของเราด้วย ฉะนั้นสายแฟชั่นหายห่วงได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้โชว์ costume ให้ผู้เล่นคนอื่นได้เห็นด้วยนั่นเอง กติกาการเล่นขั้นพื้นฐานของเกมกระดานก็เข้าใจได้ไม่ยาก ผู้เล่น สอง คนใน rank เดียวกันจะถูกสุ่มจับคู่ให้มาแข่งกัน เริ่มเกมเราจะต้องกดเลือกการ์ดคะแนนเพื่อเป็นตัวตัดสินว่าใครจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อน จากนั้นพอถึง turn ของเรา ผู้เล่นก็จะเป็นคนกดเลือกการ์ดลูกเต๋าที่จะมีตัวเลขกับรายละเอียดเล็กน้อยกำกับเอาไว้ครับ หลักการก็คือตัวเกมจะใช้ลูกเต๋าสองอันเพื่อให้ได้ตัวเลขตามการ์ดที่เราเลือก โดยตัวเลขก็จะมีแบบตายตัวแล้วก็แบบช่วงที่เราจะต้องไปลุ้นอีกที ในขณะเดียวกันกรณีที่เป็นตัวเลขคู่ก็จะมีโอกาสได้ skill double ที่ทำให้เราสามารถเล่นได้ สอง ครั้งติดกัน ยกตัวอย่างเช่นเลข สอง และเลข สิบสอง ที่จะ fix skill double แบบตายตัว เป็น หนึ่ง สอง อันแล้วก็ หก สอง อันครับ กลับกันถ้าการ์ดลูกเต๋าเป็นเลข สี่ หก แปด สิบ ก็จะต้องไปลุ้นอีกที ยกตัวอย่าง สี่ ก็จะมีโอกาสเป็นลูกเต๋าหน้า สอง สอง หรือว่า สาม หนึ่ง หรือถ้าเป็นการ์ดลูกเต๋าเลข สิบ ก็จะออกได้หลายแบบยิ่งขึ้น ฉะนั้นเท่ากับว่าด้วยกลไกของ skill double ก็จะทำให้ผู้เล่นต้องลุ้นอยู่เรื่อยๆตลอดการแข่งขัน เพราะมันสามารถนำไปสู่การพลิกเกมได้ เนื่องจากกฎในการชนะข้อหนึ่งของเกมนี้ก็คือการได้คะแนน point ก่อสร้างให้ถึงจำนวนที่เกมกำหนด ยิ่งเราสร้างอสังหาริมทรัพย์บนกระดานได้มากเท่าไหร่แต้มก็จะเยอะตามนั่นเอง แต่ทั้งนี้การทำ double ก็จะมีข้อจำกัดตรงที่เราสามารถทำได้มากที่สุดแค่ สอง ครั้งติดกันเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นการเอาเปรียบผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมากเกินไป ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราดันเลือกการ์ดแล้วมันออกลูกเต๋า double ครบ สาม ครั้งนะครับ ตัวละครของเราจะถูกส่งไปยังเกาะร้างทันที ซึ่งกลไกการออกจากเกาะร้างนั้นมี สอง วิธี ข้อแรกก็คือสุ่มทอยเต๋าให้ได้ double ซึ่งถ้าทำไม่สำเร็จ เราก็จะติดอยู่บนนั้นเป็นจำนวนหนึ่ง turn หรือว่าข้อ สอง ก็คือการยอมจ่ายเงินเพื่อพาตัวเองกลับออกมานอกจากนั้นการ์ดลูกเต๋ายังมี mechanic ที่สร้างสีสันแบบอื่นๆด้วยนะครับ เช่นการ์ดกระโดด หรือว่าจะเป็นการ์ดที่มาพร้อมกับการเติมเงินให้กับเราอะไรทำนองนี้ เรื่องต่อไปของระบบเกมกระดานก็คือรายละเอียดของบล็อกที่จะประกอบด้วยบล็อกอสังหาที่ผู้เล่นสามารถกดซื้อเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้าง เมื่อสร้างสำเร็จที่ดินตรงนั้นจะเป็นทรัพย์สินของเราทำให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะต้องจ่ายค่าผ่านทาง ถ้าพวกเขาเดินมาหยุดตรงที่ดินของเราพอดี สิ่งก่อสร้างจะแบ่งออกเป็นสองระดับนะครับ ระดับแรกจะซื้อเพื่อเป็นเจ้าของ และอีกระดับจะเรียกว่าแลนด์มาร์ค ในกรณีที่ผู้เล่นเดินไปลงตรงที่ดินของตัวเอง เราจะสามารถอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คขึ้นมาได้ โดยสิ่งที่ได้มาจะประกอบด้วย point ก่อสร้างที่เพิ่มขึ้น ค่าผ่านทางที่มากกว่าเดิมครับ และผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะซื้อแลนด์มาร์คจากเราไม่ได้อีกต่อไป ในทางปฏิบัติก็คือสิ่งก่อสร้างขั้นแรกจะสามารถซื้อแย่งกันไปมาได้ ฉะนั้นมันก็จะเกิดกลไกการเล่นที่บางครั้ง เราจะยอมเดินให้ไปตกยังตำแหน่งสิ่งก่อสร้างของฝั่งตรงข้ามแล้วก็ยอมเสียค่าผ่านทาง จากนั้นก็จ่ายเงินอีกต่อหนึ่งเพื่อซื้อที่ดินตรงนั้นกลับมาเป็นของเราเพื่อเพิ่ม point ก่อสร้างให้กับตัวเอง และลดแต้มดังกล่าวของฝั่งตรงข้ามอีกด้วยครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยจำนวนเงินที่จะเสียไปค่อนข้างเยอะพอสมควร ถ้าเทียบกับการซื้อที่ดินที่ไม่มีเจ้าของ เพิ่มเติมเกี่ยวกับแลนด์มาร์กก็คือผู้พัฒนาเขาจะออกแบบ unit ให้เข้ากับที่ดินตรงนั้นด้วยครับเช่นตำแหน่งประเทศไทยก็จะเป็นอาคารทรงไทยที่สวยงามนั่นเอง
สร้างแลนด์มาร์ค
บล็อกต่อมาก็คือการ์ดดวง สังเกตจากคำว่าการ์ดที่เขียนอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งบล็อกลักษณะแบบนี้จะมีหลายจุด การ์ดดวงจะสร้างสีสันให้กับเกมอย่างมาก เพราะว่ามันสามารถสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับผู้เล่น ยกตัวอย่างการ์ดที่ผมเคยเจอก็จะมีการ์ดป้องกันค่าผ่านทาง การ์ดก่อสร้างลายที่ทำให้เราก่อสร้างทางไกลได้ ซึ่งก็จะเป็นการเลือกบล็อกที่ดินที่ว่างอยู่การอัปเกรดสิ่งก่อสร้างขั้นแรกให้เป็นแลนด์มาร์คแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย หรือว่าการ์ดดับไฟเพื่อปิดการทำงานของบล็อกนั้นๆของผู้เล่นฝั่งตรงข้าม ส่งผลทำให้เกิดสถานะฟรีค่าผ่านทางและลด point ก่อสร้างไปในตัว บล็อกพิเศษต่อไปก็คือร้านค้าครับ พิกัดจะอยู่ด้านบนสุดของกระดาน ร้านค้าจะมีการ์ดให้เราได้เลือกซื้อ เช่นการ์ดอสังหาพุ่งพรวดที่จะช่วยเพิ่มค่าผ่านทางเป็นสองเท่าให้กับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีในตอนนั้น การสร้างทางไกลฟรี หรือว่าการ์ดเพิ่มลูกเต๋า double หรือว่าจะเป็นการ์ดที่มี skill แลกลูกเต๋ากับฝ่ายตรงข้าม ร้านค้าจะเป็นเสมือนสถานที่ที่ให้เราได้ใช้เงินซื้อการ์ดเพื่อวางกลยุทธ์ในแบบที่ผู้เล่นสามารถวางแผนและก็ควบคุมได้ ไม่เหมือนบล็อกการ์ดดวงที่ต้องลุ้นว่าจะได้การ์ดที่เราต้องการหรือเปล่า
เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย ตาฉันแล้ว
บล็อกสถานีรถไฟจะอยู่มุมขวาสุดของจอครับ สถานีรถไฟจะเป็นฟังก์ชันที่ผมใช้น้อยมากในตอนเริ่มเล่น แต่ว่าจะมาเห็นความสำคัญของมันตอนที่เล่นใน rank ที่สูงขึ้น เนื่องจากรถไฟสามารถพาเราไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้ และเราสามารถวางกลยุทธ์จากตำแหน่งที่จะไปเพื่อนำไปสู่การปิดเกมในแมตช์นั้นๆได้เลย สุดท้ายก็คือบล็อกตั้งต้นที่จะเป็นพิกัดที่เติมเงินเดือนให้กับผู้เล่น นั่นเท่ากับว่าถ้าเราวิ่งผ่านจุดสตาร์ทมากกว่าฝั่งตรงข้าม เราก็จะได้เงินเดือนบ่อยกว่าตามไปด้วย เอาล่ะผมกลับมาที่กติกาการแพ้ชนะนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า point ก่อสร้างคือกฎ basic ที่สุดที่จะทำให้เราเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งแต้มชนิดนี้จะมาจากทั้งการสร้างอาคารและการอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คทว่าพอเราเล่นไปใน rank ที่สูงขึ้นกติกาอื่นๆก็จะเพิ่มเข้ามา เช่นระบบ Color Victory ในกรณีที่เราสามารถซื้อและสร้างอาคารบนบล็อกที่มีสีเดียวกันติดกันได้ ผู้เล่นจะได้ point ก่อสร้างเพิ่มพิเศษให้ หรือว่า Line Victory จะเป็นกฎพิเศษที่ทำให้ผู้เล่นที่สามารถสร้างอาคารสี่บล็อกติดกันสำเร็จเป็นผู้ชนะเกมนั้นในทันที
ซื้อต่อสำเร็จ
ทีนี้นอกจากระบบ point ก่อสร้างและ Line Victory นะครับ เรายังสามารถชนะได้ด้วยการที่ฝั่งตรงข้ามล้มละลายได้ด้วยเช่นกัน ในทางทฤษฎีการล้มละลายก็คือเงินหมดนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เราใช้เงินมากเกินไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลของการซื้อบล็อกกลับมาจากคู่แข่ง การหนีออกจากเกาะร้าง หรือว่าการลงทุนซื้อการ์ดจากร้านค้าทว่าในทางปฏิบัติการล้มละลายที่จะทำให้แพ้ก็คือ ณ ตอนนั้นเราเหลือเงินน้อยมากๆ แล้วเดินไปลงในตำแหน่งอสังหาของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามพอดีแล้วเงินไม่พอจ่ายเกมจะเปิดระบบตัวเลือกให้ สาม ทางนะครับ ระหว่างกู้เงิน ยอมล้มละลายแล้วแพ้เกมนั้นไปเลย หรือว่าจะเลือกขายบล็อกที่เรามีเพื่อแลกเงินก็ได้ ผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับ คือเงินไม่พอจ่าย ผมก็เลยเลือกยอมขายอาคาร แต่ว่าสุดท้ายก็พลิกมาชนะแมตช์นั้นได้นะ แม้ว่าในตอนแรกจะมี point ก่อสร้างตามอยู่ แปดต่อสาม ก็ตาม อีกหนึ่งองค์ประกอบที่ไม่พูดไม่ได้ก็คงเป็นระบบการ์ดตัวละครครับการ์ดตัวละครแต่ละใบจะมี skill ไม่เหมือนกัน ซึ่งผู้เล่นจะสามารถเลือกติดตั้งการ์ดลงไปใน deck ตามสไตล์ที่ชอบเล่น และคิดว่าน่าจะสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองได้มากที่สุด ยกตัวอย่างการ์ดที่ผมมีก็เช่นการ์ดหนูยิ้มที่จะมาพร้อมกับ skill สุ่มรับเงินเดือนในจำนวน หนึ่งถึงหก เท่า ข้อดีของการ์ดนี้ก็คือการเติมเงินเพื่อป้องกันการล้มละลาย หรือในกรณีที่เรามองว่าจะต้องเสียเงินในจำนวนมาก เช่นในตอนที่จะเข้าไปซื้ออาคารของฝั่งตรงข้ามครับการ์ดตัวละครเจนนี่และแฟรงค์ที่จะสร้างการ์ดลูกเต๋าสุ่มตัวเลข สิบถึงสิบสอง ออกมาหนึ่งใบ การนี้ผมจะชอบใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องการเดินไกลๆครับ เช่นตอนที่ต้องการวนกลับไปยังจุดสตาร์ทเพื่อรับเงินเดือน หรือมิราจที่มี skill สร้างฟองสบู่เพื่อหยุด action และการเคลื่อนที่ของฝั่งตรงข้ามหนึ่ง turn ตัวเกมนั้นมีการให้เลือกใช้หลากหลายแบบนะครับ ซึ่งการได้มาก็จะมีทั้งการทำ challenge และการสุ่มโดยการใช้เพชร แต่ทว่าเกมก็จะตีกรอบชนิดและปริมาณของการ์ดด้วยระบบ rank นั่นทำให้ต่อให้เรามีการ์ดที่ดีมากๆ ก็ไม่สามารถเอามาใช้เล่นใน rank ที่อยู่ต่ำลงมาได้ เพื่อให้ผู้เล่นใหม่ไม่เสียเปรียบจากระบบการ์ดตัวละครนั่นเอง ในด้านของเกม progression ก็จะกำหนดด้วยแต้มถ้วยรางวัลเมื่อเราชนะครับ ผู้เล่นที่แข่งกันจะมีเดิมพันด้วยเงินในเกม และจำนวนถ้วยที่จะทำหน้าที่ปลดล็อกให้เราขึ้นสู่ rank ถัดไป rank ที่สูงขึ้นก็จะมาพร้อมกับด่านที่ใหญ่ขึ้น เงินเยอะขึ้น และกลไกการชนะที่หลากหลาย ในขณะเดียวกันผู้เล่นที่เราเล่นด้วยก็จะมีความชำนาญและท้าทายมากขึ้นนะครับ พูดได้เลยครับว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งสนุก เกมเศรษฐี สอง Meta World ยังรองรับซับและเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยครับ ซึ่งผมชอบเสียงพากย์มากๆครับ คือต้องบอกว่าเกมมันจะมีความจริงจังระดับหนึ่ง แต่เสียงพากย์ที่น่ารักสดใสก็ช่วยผ่อนคลายความตึงของการเล่นในแมตช์นั้นๆได้ดี
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ ตาฉันแล้ว
ส่วนข้อสังเกตสำหรับผมเท่าที่เจอก็คือ การดวลกับผู้เล่นบางคนจะมีบ้างบางครั้งที่การเชื่อมต่อมัน delay ให้เห็นบ้าง แต่ก็เจอไม่บ่อยนะครับ โดยทุกครั้งที่การ connection ระหว่างผู้เล่นมีปัญหา ตัวเกมก็จะใช้ระบบ auto เข้ามาช่วยเล่นแทนในระหว่างนั้นทำให้เราไม่โดนปรับแพ้เหมือนเกมอื่นๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ โดยสรุปแล้วเกมเศรษฐี สอง Meta World ใน part ของเกมกระดานสำหรับผมถือว่าเล่นสนุกมาก เนื่องจากมันเป็นการแข่งกับผู้เล่นคนอื่นจริงๆ ซึ่งตัวเกมก็ออกแบบมาได้สวยงามทั้งกราฟิกและระบบการเล่นที่เข้าใจง่าย ตัวเกมใช้ฝีมือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องพึ่งโชคของผู้เล่นด้วยว่าจะเปิดการ์ดที่อำนวยส่งเสริมให้เราได้เปรียบหรือเปล่า ผมชอบตรงที่เกมมันพลิกไปพลิกมาได้ตลอด หลายครั้งที่เราตัดสินแพ้ชนะกันแค่แต้มเดียวครับ มันจะทำให้การชนะแต่ละครั้งมีความหมาย และทำให้เราอยากเล่นไปอีกเรื่อยๆ เพื่อไต่แรงให้สูงขึ้น ได้เจอกับผู้เล่นที่เก่งขึ้นกับด่านใหม่ๆที่ท้าทาย และก็มีวิธีการชนะหลายแบบสำหรับผมนะครับ เน้นเล่นในโหมดเกมกระดานก็คือสนุกมากๆแล้วล่ะครับ ซึ่งเกมเศรษฐี สอง Meta World นั้นมีทั้งเวอร์ชันโทรศัพท์มือถือและก็ พี ซี สะดวกเวอร์ชันไหนก็โหลดมาทดลองเล่นกันได้ฟรีๆนะ ส่วนภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นทั้งหมดในวิดีโอนี้จะเป็นเวอร์ชัน พี ซี นะครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วนะ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาเลยครับ วิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
หก สร้างแลนด์มาร์ค